สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao วันนี้ผมใส่ชุด แบบนี้นะครับ ชุดอยู่บ้านผมธรรมดานี่เอง คือคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเริ่มต้นของ การท้าทายนะครับ Challenge ของ เพื่อนเก่านะครับ เพื่อนเก่าสมัยมัธยมครับ ผมก็ได้คุยอดีตเมื่อประมาณห้าปีก่อน ผมเคย พยายามออกกำลังกายแล้วก็ซิทอัพได้ สี่ร้อย ครั้งติดต่อกันนะครับ คือไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วทำได้เลยนะ ต้องค่อยๆพัฒนา สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เป็นเดือนๆนะครับ อยู่ประมาณสัก เดือนสองเดือนน่ะ ผมก็ทำถึง สี่ร้อย ครั้งได้ แต่แล้วเวลาผ่านไปก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็เลยหยุดทำไปซะอย่างนั้น ตอนนั้นก็รู้สึกว่าก็เสียดายเหมือนกันนะ พอมานึกย้อนหลังก็เลย เอ๊ะ ปัจจุบันเราจะทำได้อีกไหม เวลามันผ่านมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ วันนี้ผมก็คิดว่า จะท้าทายตัวเองก็แล้วกัน ในการที่จะลองทำ วันละกี่ครั้งก็ลอง พยายามอัดเป็นวีล็อกดูนะครับ ก็พยายามจะจับเวลาแล้วก็นับด้วยว่า เออวันนี้ กี่ครั้ง วันนี้ Sit-up ได้กี่ครั้ง ทำไปเรื่อยๆ มันก็เป็น vlog ที่ น่าสนใจสำหรับผมนะครับ ส่วนคนอื่นจะสนใจหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ ผมก็จะทำท่า Sit-up ซึ่งไม่รู้จะสมบูรณ์แค่ไหนนะ ผมก็ไม่ใช่ นักกีฬาหรืออะไร แต่ก็ทำตามที่เราพอที่จะทำได้ครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ได้มีอะไร ที่นอนธรรมดาธรรมดาเลยครับ แบนๆเนี่ย ผมก็เอาผ้าห่มผ้านวมปู แล้วก็ผมก็กดกล้องต่ำนิดนึงเพื่อที่จะดูเห็นด้านล่างนิดนึงนะครับ เนี่ยผมก็เลยต้องก้มหัวนิดนึงเพราะผม เสียงผมอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ เพราะไมค์จะ วางอยู่แถวๆนี้ครับ ก็ พยายามแบบพูดเสียงดังๆนะครับ ตอนนับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าวันนี้วันแรกนะครับ วันที่หนึ่ง จะทำได้เท่าไหร่ครับ ขออนุญาตถอดแว่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ เอ็ด สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้ เวลากับไม่ได้จับเวลาอีก ผมทำได้สามสิบครั้ง ต้องดูในกล้องแล้ว โอ้ ไม่รู้กี่วินาที ไม่แน่ใจ ผิดพลาดเรื่องการจับเวลาอีกแม่ ครับ ก็ผม ได้สามสิบครั้งนะครับ สามสิบครั้งก็เริ่มไม่ไหวแล้ว ครั้งแรกวันแรกนี่ไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้จะเพิ่มได้สักหน่อยไหมไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับว่า วันต่อไปนี่จะได้เท่าไหร่นะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ บางวันผมอาจจะไม่ว่างนะครับไม่สะดวกในการออกกำลังกายก็จะมีกระโดดข้ามบางวันได้นะครับคือแต่ก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้วันแรกวันที่หนึ่งได้สามสิบครั้งนะครับ ก็โอเคอยู่ พอใจในระดับหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับจากผมต่อน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ